อืม <laughs> อืม ผมว่าในโทรศัพท์เนี่ยมันคงจะตูดเกินไปแหละบางครั้งคือหมายถึงว่าคนที่ทำเกมโทรศัพท์เนี่ยคงจะไม่เยอะ แต่คนที่ทำแบบ Roblox เนี่ยอาจจะมีก็ได้ โอเคผมกราบสวัสดีครับวันนี้ผมก็ผัดนะฮะขณะที่เราผิดหวังกันไปในเกมของมือถือแบบ Skibidi toilet เนี่ย ผมก็ได้เพื่อนคนหนึ่งที่เขาไปดูคลิป แล้วก็แนะนำมาว่า เฮ้ย ในโทรศัพท์มันอาจจะไม่มีแต่ว่าใน Roblox อาจจะมีก็ได้นะ กูไปเห็นมา ผมก็เลย เออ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 ว่ะ โอเค เพราะงั้นเรามาดูกันดีกว่าฮะ เอา เอาแถวบนแล้วกัน เอาแถวบนแล้วกัน รู้สึกว่ามันอาจจะเยอะเกินไป มา ลองดูดิ กูเกลียดอีโมจิมึงมากเลย <laughs> ทำไมอีโมจิมันต้องเป็นหน้าอย่างนี้วะ ผมว่าอยู่อันดับต้นๆเนี่ย มันต้องดีแน่นอนอยู่แล้วเว้ย เพราะว่าเดี๋ยวคนเล่นสองหมื่นอ่ะ เพราะงั้นเนี่ย มันต้องดีอยู่แล้ว แต่ว่าอันท้ายเนี่ย กูว่าได้คอนเทนต์แน่นอน มันจะห้ามันมันมันอาจจะห้านาดูเลยนะคุณผู้ชม ว้าว เอ๊ะวันนี้อยู่กับเวอร์จิลนะครับไม่ใช่ชาวไร่ชาว วัด เดี๋ยว Holy sh- อ้าว เป็ดเลย โอ้ มันมีแบบ Skibidi แบบแปลกๆด้วยเหรอ โอ้ย มันต้องเติมหมดเลยอ่ะ คุณดูดิ ผมอยากได้ Skibidi Tank อ่ะ มันมี Skibidi skin pack ด้วยนะ มันมี Skibidi family ด้วยอ่ะ โอ้โห ข้างบนก็เหมือนจะมีอีกด้วย โอ้โห มันมี robot Skibidi ด้วยอ่ะ มันมันมันน่าสนใจจริงๆเลยแต่กูไม่มีตังค์ เวอร์จิวจน มันมี Skibidi เฮลิคอปเตอร์ด้วยเหรอ ไม่ใช่แล้วอันนี้ มันมี Skibidi ทองคำด้วย อ๋อ What the What อ๋อ มันจะมีสองฝั่งสินะ มันจะมีฝั่งเป็นไอ้พวกหัวกล้องใช่ไหม ผมสามารถแปลงร่างเป็น Skibidi ได้เหรอกูอุบาทมากเลยอ่ะ ไม่ใช่จะโอเค เฮ้ย <laughs> มี jump scare ด้วย โอ้ โอ้ มาเลยครับผมแต่ Skibidi เปรีเปฟสเกเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนี่อันหนึ่งป่ะ ขอขอดูก่อนด้าน โอ้ ผมว่าแค่แบบนี้แบบเดียวก็เกินเลยนะ เอาจริงนะ ผมว่าแค่แบบนี้แบบเดียวก็แบบอิ่มๆแล้วอะ ตอนแรกข้างหลังมี เก็บแต่เดียว เฮ้ย มันน่าสนใจมากเลยว่าแต่อะไรข้างหลัง โอ้โห เราต้องแฝงตัวแล้ว Skibidi ปื้อปื้อตีบีกีบีกีตีกีกีกีอ่า ไอ้สัตว์เอ้ยกูเป็นเพื่อนมึงในศาสตร์แม่ แล้ววันนี้อะไรเนี่ย ผมเก็บได้ไหมเก็บได้ เฮ้ยกิ๊กกระดาษก็มีโอ้ my god Jesus ไร โคตรเจ๋งเลยว่ะ น่าชอบนะโอเคงั้นแบบนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันฮะแบบนี้ผมให้ผ่านถ้าได้ถึงสิบเนี่ยผมให้เต็มสิบเลยอันเนี้ยอืมมาใช้ได้นะ เจ๋งไปเลยอะ โอเคงั้นแบบที่สองกันดีกว่าฮะวันนี้เรามาเยอะนะเราจะลีลาไม่ได้ แบบที่สอง Skibidi ป้องกันส้วมเฮ้ยแบบนี้ก็เก้าพันนะ มีโดนกินไลท์มานิดนึงแต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นแนว tycoon ปะ แนว tycoon ที่ป้องกัน Skibidi เหรอ มันสุดยอดไปเลยอ่ะ แล้วดูเพลง แล้วกด เฮ้ย ว่าแต่ โอ้เราเป็นทีมหัวกล้องเหรอ ว้าว ระวังตัวด้วยมันเอ้ยเดี๋ยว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 มันมีมัน <laughs> อ๋อโอ้ what the hell ไม่ใช่แนว tycoon แต่กูขอปิดเพลงก่อนได้ไหม แต่เป็นแนวอ่าป้องกันบ้าน มีวอต what the hell จัดการมาเลยเพื่อนเอานี่คนเล่นด้วยเหรอโอ้โห มันคือมันคือเออ แล้วเราเป็นทีมไอ้นี่ได้ไหมอะ เราเป็นทีม Skibidi ได้ไหม ผมมันกระจอกมากเลยอะอืม ดูดิฮะเวอร์จิลหัวกล้องเป็นไง เท่มากเลย I am the ส้วมที่อยู่ในห้องน้ำไม่นะสหายลุกขึ้นมาก่อนนะยังมีครอบครัวที่ต้องปกป้อง จัดไปโอ้โห <laughs> อะไรวะเนี่ย มันมายิงบ้านเราเหรอมันมายิงคอเรา โอ้โหน่ากลัวเกินถ้ามันเป็นแนวแบบผีแบบ first person แล้วกูเจอ jump scare อย่างเงี้ยกูขี้แตกอะบอกเลยผีถูกขี้อะกูไม่กล้าไปนั่งขี้แน่ๆเลยเดี๋ยวกูจบคลิปนี้ไป oh my god oh my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชายมันยิงใครอยู่บ้านน่ะเพื่อนมึงขยับออกมาก่อน เฮ้ยนายเกือบตายแล้วเพื่อนเมื่อกี้เนี่ยนายรู้ไหม อ๋อ SPEAKERMEN one เย่ เจ๋งมากเลยว่ะเพื่อนนายเกือบตายโอ้โห โอเคฮะแบบที่สองประมาณนี้เนาะถ้าเต็มสิบเนี่ยไว้ไปจะหกแล้วกันน่าเบื่อชิบหายเลยแต่ว่ามันก็เออมันก็ดูดีอ่ะมันก็ดูดีแต่มันน่าเบื่อเฮ้ยเดี๋ยวยักษ์กูล้มได้ยังไงนี่มันตัวตึงไงนะ ตัวตึงกูล้มแล้วใครจะช่วยกูเหรอทีนี้กูต้องชุบก่อนชุบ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 เออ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 เอากูตายแทน เป็ด มันก็เรียกเขามันน่าเบื่อมันไม่มีอะไรเนี่ยฮะคือก็ทำมาแค่นี้มันก็เลยโอเคเอาไปสักหกแล้วกันนะอืมอ่ะต่อมาฮะ SPEAKERMEN เฮ้ย มันชื่อเหมือนกับไอ้ มันชื่อเหมือนกับไอ้ ไอ้ไอ้ตัวที่มันยืนเมื่อกี้เลยหรือว่าหรือว่า SPEAKERMAN มันคือตัวละครอะไรสักอย่างหนึ่งในซีรีส์นี้หรอ อันนี้คนเล่นเก้าร้อยมันเริ่มไหลลงมาเรื่อยๆเลยฮะ จากตอนแรกสองหมื่น แล้ววันนี้คือมึงมีปกเลยนะ อ๋อ อันนี้ก็สไตล์เหมือนกับ map map แรกฮะ เราสามารถที่จะ เลือก เป็น เฮ้ย ก็ทำมาดีว่ะ มีหมัด อ๋อ เลือกฝั่งได้ อ๋อ ใช้พลังได้ด้วยเหรอ พลังคืออะไรวะ กูอยากคิดภาพ เฮ้ย เอ้า พลัส อ๋อ อ๋อ ฆ่าตัวตายทำไม กูมาแล้ว กูบอกแล้วกูตึงสุดแล้ว เฮ้ย มันซัดกันอยู่ ไม่มีเพลงเลย โอ้โห ดูดิกำลังซัดกระดูกเดือด คนนึงเอาหัว หัวหมู คนนึงเอาเฮ้ยไม่นะ มึงฆ่าเพื่อนกู มึงฆ่าเพื่อนกู มึง มึงเกินไปแล้ว มึงเกินไปแล้ว โอ้โห มันต่อยตึงโคตรๆเลย มันต่อยตึงอ่า โอเคฮะ มีแค่นี้แหละ <laughs> จบอย่างรวดเร็ว เต็มสิบ เอาไปสามวอเกมอะไรวะ เอาต่อมาฮะ ห้องสุขาที่ลื่นไหล ลื่นถลาย วี เอส แคเม แคเมอรามาเมน และพูด อันนี้คนเล่นน่าจะพอได้อยู่ฮะพันแปด ถูกกินไลค์มานิดนึง Skibidi toilet วี เอส เอ่อ Cameraman เนาะ อันนี้คือเลือกฝั่งเหรอ แล้วกูเลือกไงอ่ะ เฮ้ย มึงสกิปโอ้โห มันรวมร่างกันว่ะ เดี๋ยว มึงไปผสมพันธุ์กันเหรอวะนี่ดินะ มึงเป็นคู่อริกันไม่ใช่เหรอ มึงมารวมร่างกันได้ไงเนี่ย กูขอชาร์จก่อน อืม ขอชาร์จ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมยิงไอ้นี่ได้วะ อ้าวทำไมกูยิงไอ้กล้องมันได้อะ อีดอ้าว ลูกกระสุนหมด อีดอ้าวกระสุนหมดชิบหายเอ้ย โอ้อันนี้ปืนเขาเอามาจากไหนวะ เราอยู่คนละฝั่งกับไอ้นี่เหรอไอ้กล้องเหรอ คนละฝั่ง คนละฝั่ง คนละฝั่งไอ้น้อง กูมีไฟฉายด้วย กูมาทำไมวะเนี่ย เอ อาร์ ไอ้ มาตอดกู เดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยวก่อน กูยิงมึงไม่ได้แต่มึงตอดกูได้หมายความว่ายังไงเนี่ยฮะ มึงแปลกแล้วมึงแปลกแล้วมึงแปลกแล้ว มึงจะต้องเจอซอมอกู มึงก็เจอปืนซอมอกู มึงก็เจอปืนคกกู มึงก็เจอไอ้เหี้ยปืนคก <laughs> ปืนคก ปืนคกกูทำอะไรไม่ได้เลย ปืนคก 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 หรือใครมายิงผมวะ เอาไอ้พวกนี้มายิงกูเหรอ ปืนคกกูไง ปืนคกกู อัน อันนี้คือเติมกระสุนใช่ไหม ว่าปืนคกมันแรงดีวะ เฮ้ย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  เปิดเจอปืนคกกูไป เจอปืนคกกูไป เจอปืนคกกูไป เก็บหมดไม่สนลูกใคร ซอมอ ซอมอ เพื่อนกูช่วยแล้วกูช่วย โอ้โห เพื่อนกูตาย เพื่อนกูตาย มึงก็ต้องตาย มันยิงใครอยู่อะ ปืนคกไหมล่ะ ปืนคก เดือดเดือดกระสุนหมด อ้า มันยิงกู โอเคฮะ นี่คือแบบยิงกันที่ มีตัวละคร Skibidi มาล่อเฉยๆ <laughs> เพื่อน หน้าตามึงตูดจังวะผมขอลองหน่อยดิเวอร์จิวเวอร์จิว Skibidi มันจะเป็นยังไง อ๋อ ก็คือมันเอาหน้า มันเป็นหน้าไอ้นี่พื้นฐานเลยเหรอ โอ้ไม่เฟี้ยวเลย โอเค เนี่ย เต็มสิบเอาไปสี่พอ อย่างน้อยก็บันเทิงกว่าไอเกมก่อนอยู่ฮะ อันต่อมา Skibidi Skibidi dop toilet escape อืมคุณดูคุณดู dislike ดิ เดี๋ยวสภาพแล้วเนี่ยเป็นปลากัวที่ตูดนิดนึงฮะ ไม่นิดแหละมั้งขนาดนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวอ๋อไม่ใช่ปลากัวแต่ เดี๋ยว มึงแคมป์กูอย่างนี้กูจะไปยังไง คุยกันก่อน คุยกันก่อน คุยกันดีๆ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงโดน dislike เฮ้ย บอล็อกโอบามา โอบามา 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 ไม่ทำไมกูเป็นโอบาบะไม่ได้ว่าทำไมกูเป็นได้แค่อโมกุสเนี่ย กูอยากเป็นโอบาบะ อันนี้คืออะไร scoreboard เหรอ ไม่ใช่ที่มัน donate นี่โอ้โหเอ้ย ใครจะไปโดนใครจะไปเอ้า ไปแล้วเว้ยโอกาสทองโอกาสทองของอโมกุสมาแล้วติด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 เฮ้ยติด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 เต็มเต็มแต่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  แต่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 แล้วคือคนที่มันไล่กูมันไม่ใช่ Skibidi toilet ไงมันคือไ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 อหน้ายิ้มที่ไหนไม่รู้ เราขอโทษนะเพื่อนเกมนี้ไม่ตรงคอนเซปต์เลยเอาเป็นหนึ่งพอโอ้โถ แต่ได้ฮาอยู่แต่ได้ฮาอยู่เอาต่อมาฮะเอาชีวิตรอดในห้องน้ำ The Killer โอ้โหไอ ไอแบบสไตไอแบบนี้ผมรู้เลย มันมีแบบนี้มาเยอะมากแต่ว่ามันเปลี่ยนไอตัวที่มันอยู่ข้างหน้าตรงเนี้ยเป็นตัวอื่นเว้ยเป็นเชคบ้างเป็นเจค The Killer บ้างเป็นเจสันบ้างเนี่ย แต่ว่าคนก็ยังเล่นนะ แปลกเนาะ เอ้าเราไปกดชักโครกได้เฮ้ยนี่เป็นเกมแรกเลยว่ะที่เขาใส่ระบบกดชักโครกมาเพราะว่าในตัวซีรีส์ที่ผมไปดูมานะ ไอ้พวกกล้องมันจะต่อสู้ในการดึงออกมาไม่ต้องกดชักโครกเว้ย นี่เป็นครั้งแรกเลยที่กูจะไม่ได้จะต่อกรกับพวกเปรตนี่ได้ ถ้ามันเป็น เดี๋ยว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  เฮ้ย เชี่ยเอ้ย อาร์ เอ็กซ์ ห้าเลยวะเนี่ย โอ้ย มันคือฆาตกรมันคือฆาตกรพี่น้องเอ้ยอย่าอย่าอย่า กระจอก นั่นคือคนใช่ไหม นั่นคือคนใช่ไหมบอกกูที เฮ้ยโอ้โหกระต่าย เย้ แล้วอะไรมันดูไล่ฆ่ากันหมดเลยวะเนี่ย ดูดิ เฮ้ยมันมาโรซี่มาจากไหนเพื่อนกรอกูแล้วกูขึ้น เกมต่อมาฮะ Skibidi ห้องสุขากับแคเมอรามาอะไรมันคือมันมันแปลโอ้โหกู ค่อนข้างที่จะเซ็งกับระบบแปลไทยของเกมนี้มากเลย Skibidi toilet อ๋อ Cameraman มันแคแคเมอรามาได้ไงวะนี่เขาเรียกลิขสิทธิ์หรือเปล่ามันมีลิขสิทธิ์เหรอทำไมต้องเป็นหน้านี้ด้วยโอ้โหอันนี้น่ากลัวดี ว้าวไม่ขยับอะไรด้วยชิบหายเอ้ย มีแอนิเมชันขยับซะหน่อยวะเพื่อนนะ มาเลยไปกันบุกกันเพื่อนฝูง นี่คนเล่นหมดเลยเหรออุ้ยก็เยอะนะฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่าคือห้องนะอะ เอาไปมาเถื่อนจังอะไปเลย ฆ่ามัน ฆ่า <laughs> วัด ลูกสูบอะไรคือลูกสูบวะเฮ้ย อะไรคือลูกสูบ ขาห้องน้ำขา ขาอา ขามัน <laughs> ขามัน <laughs> เอ้ย triple kill quad kill ไหม quad สัตว์สัตว์ดาวกูชิบหาย โอเค เกมนี้มันดีคนเล่นเยอะด้วยเอออันนี้คือจุดสำคัญเลยคนเล่นเยอะเว้ยเอาไปเจ็ดแล้วกันฮะ soft ๆสนุกสนุกเกมที่เจ็ดนี่เป็นแบบ obby นะ โอ้โหคือแบบ obby หรือแบบหนีแบบเป็นไอ้นี่ไอ้นี่คือโดนหมดเลยเว้ยอันนี้ดูดิโดน dislike ถล่มมากเลยอะ แสดงว่า obby มันต้องตึงมากๆแน่เลย ผมว่าใช่ ตึงไหมผมว่า เฮ้ย ว้าคนเล่นเยอะว่ะคึกคืนดีไอ้เกมไหนที่คนคึกคืนดีอะผมชอบหมดเลยเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่นะ กระจอก กระจอกมาก ไอ้พวกดดไอ้พวกกด dislike นี่มันก็เป็นพวกกีกี้ ชีตเล่นเกมแนวนี้ไม่เป็น เป็นพวกเด็กหน่อยอ่ะเด็กหน่อยหำท่านเนมอยอ่ะเออดูดิ ผมแบบ take เดียวยังยังไม่เคยหยุดวิ่งเลยเนี่ยนี่ผมยังไม่หยุดวิ่งเลย I won't stop เฮ้ยใครทำไมมันยืนเรียงอ่ะ อ๋อโอเคกูรู้ว่าทำไมมันยืนเรียงกัน โอ้ลิ เมื่อกี้หยุดไม่นับนะฮะเมื่อกี้หยุดไม่นับ โอ้โหพวกบอกเล็กหน่อยอืมทำท่านได้หมอย มาเล่นเกม Roblox กระจอกจริงๆ ดูพี่ไว้น้องนี่คือตัวอย่างของคนโหดเวอร์จิลอ่ะเวอร์จิลรู้จักไหม ลงไปในนี้ใช่ไหมโอ้โหช้าจังเลยนี่ขนาดติดไดตัสนะนี่ขนาดต่อให้นะที่ได้เดินปกติแล้วเนี่ยดูดิทำไมมีแต่หน้าไอ้เบคอนในหมดเลยว่าที่เขาจะลงอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย โลลงให้แต่งตัวเป็นหน้าเบคอนอย่างนี้เหรอว้าวนี่คือบอสสินะครับดูดูดีครับดูนี่สิครับ หน้าเหมือนเต้เลยอะเย้คุณชนะบอสใหญ่หอยหมดยาก <laughs> อะไรคือบอสใหญ่หอยหมดยากวะอันที่เก้า ตำรวจ tycoon อันนี้ผมสงสัยนิดนึงว่ามันจะเป็น มันจะเป็น tycoon ที่มันไม่เกี่ยวกันเฉยแต่มึงเอาภาพมาล่อเฉยๆอ่ะอ่ะเราดูด้วยกันผมสงสัยว่านี่ผมเคยเล่นไปแล้วด้วย เอา ของมัน tycoon เนี่ย ของมัน tycoon เนาะ <laughs> ผมว่าไทคูนเนาะ ไทคูนกับปลากล้วยเหมือนกัน มามามาอันสุดท้ายสุดท้าย รถเข็นนั่งในห้องน้ำลื่นไหล โอ้ เฮ้ย โอเคเจ๋งแต่ว่ามันก็เป็นมันก็เหมือนกันนี่หว่ามันก็เป็นแค่แบบ รถไฟแต่ว่ามี skin ให้มึงใส่เฉยๆมันก็เป็นแค่แบบรถไฟแต่ว่ามี skin ให้มึงใส่เฉยๆนี่หว่าแล้วหัวมันเป็นหัวของไอ้นี่ด้วยไง Team Fortress ด้วยไง อะไรมึงเนี่ย แล้วกูใส่โอ้โหแล้วกูต้องเสียตังค์ก็คือแบบรถไฟธรรมดาแต่ว่าเรามี skin แค่นั้น โอ้ เสียเวลา เอาไปศูนย์เอาไปศูนย์ ไม่มันก็ศูนย์ไม่ได้หรอกแต่ถ้าเกิดว่าเล่นจริงมันก็มาตรฐานอ่ะอ่ะผมให้สักสี่แล้วกันนะสี่แล้วกันกูยังไม่เล่นเลยนะเออช่างมันเถอะ มันคืออะไรวะ อ๋อมันคือ ขี้ในห้องน้ำวัดตัด ใคร บักไหน บักเด็กน้อยผู้ใด ขี้ในห้องน้ำแล้วบละกดชักโครกเนี่ย ต้องให้เวอร์จิลมากดให้เนี่ยมึงต้องเป็นคนยังไงเนี่ยฮะ เฮ้ย แล้วดูมัน โอ้โห หนึ่งนับห้าปากหมาท้าผี เกม hard please ใครมันใครนะใครนะ กู กูกูบอกกูทุทุเรศมากกูดูดิบลิง อะไรอะบลิงเอ็กแบล็ก ฮะ โย่เทนโก โอ้โห กดจะโคก เช็ดก่อนเลยเช็ดก่อนเลยเช็ดออกได้ไหมไม่ได้วะ อะไรวะเนี่ย ก็โอเคสำหรับวันนี้กับเกมของ Roblox ในแบบของ ห้องขี้ หรือว่ามอนขี้ หรือว่าเกมขี้ หรือว่าเกมโถขี้ <laughs> สักอย่างเลยกันนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะผมอยากจะมา ลองหาดูคือเพื่อนพูดขึ้นมากูก็เออว่ะ Roblox เนี่ยมันมีทุกอย่างจริงนะคือคุณคิดสภาพดูว่าอะไรที่มันเป็นประเด็นแป๊บแป๊บเดียวอ่ะคล้ายๆเป็นมีมเรียบอ่าคนทั้งโลกรู้จักก็ได้ แป๊บเดียว พอสักพักหนึ่งวันสองวันผมให้เลยวันสองวัน map มันต้องมาแล้วเว้ยแต่ว่าคนแรกมันน่าจะตูดนิดนึงอะเนาะ แต่ให้สักอาทิตย์หนึ่งเงี้ย map ดีๆมันก็จะมาเลยเว้ยอันแรกเนี่ยผมว่าผมชอบนะมันเป็นแนววิ่งเก็บหามอนเฉยๆแต่ว่ามันผมชอบที่มันมีดีไซน์เยอะดีแล้วเราก็อยากจะรู้ว่าถ้ามันเป็นดีไซน์อย่างอื่นมันจะเป็นยังไงแล้วเขาปั้นออกมาดูดีด้วย เออส่วนอันต่อๆมาเนี่ยก็มันก็ตูดลงมาเรื่อยๆตูดลงมาเรื่อยๆไล่ดับลงมาเรื่อยๆดีฮะก็ถือว่าเอามาเรื่องคลายเครียดได้กันเนาะ หรือว่ากูเครียดกว่าเดิมวะเนี่ยอืม ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคุณที่อยากลองเล่นดูก็ โหถ้ากูทิ้งลิงก์ทุกอันนี่คือ น่าจะขาลากอ่ะอาจจะก็ลิงก์ทิ้งทุกอันแล้วกันสำหรับคนที่อยากดูก็ลิงก์ใต้ในคลิปเลยครับผมจะเรียงไว้ให้แล้วกันเนาะตั้งแต่อันแรกถึงอันสุดท้ายเลยอืมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอไปนั่งขี้ขอแล้วกัน เป็นน้ำ
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is zero, zero, zero. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, cause I'm spinning out now.